ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
นซอยกันพี่น้องเมื่อคืนนี่ อันเสือกกันบ่ได้เลือก master บ่ master อันหมู่เจ้าฟังน่ะบ่แม่น master เด้นั่นน่ะ แต่ว่ากะได้อยู่ แต่ว่าอันผิดพลาดทางเทคนิคแต่ว่ากะ ถือว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิลงอัน audio ให้อีกรอบนึงนะคะ ลูกข่อยกับเฟียข่อยอยู่นี่ล่ะมาเฟีย มาเฟียมา วันนี้ก็ไลค์ก็แชร์เดี๋ยวเราจะร้องผลงานเพลงฉลองโส
ฉลองโสด
ดเนี่ย กี่วิวแล้ว
ตอนนี้
เดี๋ยวนะ กี่วิวแล้วกี่วิวแล้ววินเนอร์เชซี หลังบ้านประมาณ130,000
101,500
โอเค หลังบ้านคือ130,000แล้วนะคะ
อยู่ที่13ในมาแรงว้าว
13ในมาแร ง
ไม่ธรรมดาเด้อ
อันนั้นดู เปิดสดจังหรอบบ่เปิดสดจังหรอบบ่
ครับผม เปิดครับเปิด
เปิดสดจังรอบนึงรอบพี่รอบนอกเขามาเดี๋ยวเราค่อยร้องสดๆนะคะ เปิดสดสักรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเรามาร้องสดๆกันนะคะ
โอ้ยมันเกาหลี
เบยเกาหลี เปิดเพิ่นเบิ่งแน่
ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ให้ผิดหวัง จนเป็นแม่ห่างหัวใจเพพังผิดหวังเสียใจ
เอื้อยบ่ได้สนดอกน้อง เอื้อยยังท่องอยู่ในหัวใจ ถ้าบ่มีไผ เอื้อยนี่แห่งสิไปมวน
แดนเซอร์ลุกขึ้นเต้นได้ไหม
ถ้าบ่มีเขา
เต้นได้ไหมคะ
เอื้อยนี่แห่งสีมวน
แม่เสียกับอะไรได้นี่แม่ห้องแม่เสียกับอะไรห้องกะกะ
มวนอาหารน้ำกัน เด้อพี่น้อง
อ่ะ
ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด
มามาโยโย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ